โอเคครับก็วันนี้ก็มาสอนสร้าง เกมแนว Speedrun ภาค EP ที่ 2 นะครับ ก็อีกสัก 2-3 EP ก็น่าจะจบแล้วนะมั้งครับ โอเคครับ ก่อนแรกนะครับ เราก็มาที่ Speed Giver นะครับ ก็คือไอ part ตรงนี้ของเรานะครับ มาที่ Speed Giver แล้วก็มาที่ Script นะครับ แล้วไปที่ Humanoid นะครับ เพิ่ม Humanoid ตัว jump power นะครับ ก็คือเราจะเพิ่ม การกระโดดนะครับ เพราะว่าคือถ้ามันเป็นแบบ แค่เดินไปแบบรวดเร็วใช่ไหมครับ มันกระโดดสูงไม่ได้ไง แล้วมันจะตกอะครับ ก็เราก็เปลี่ยน jump power นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ jump power ของผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ 50 เนาะ ส่วนผมก็จะทำให้มันเป็นคูณ 2 แล้วก็คือ 100 นะครับ ก็เดี๋ยว แล้วก็ copy script นี้นะครับ ไปใส่อีก map ไปใส่ map อีก map หนึ่งของคุณนะครับ ก็คือใส่ทุก map เลยนะครับ เพื่อให้มัน สคริปต์มันทำงานนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกัน อ่ะ ปึ๊บ ก็เลยเราก็รู้สึกว่ากระโดดสูงขึ้นแล้วนะครับ แต่วิ่งก็ ช้าๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำ checkpoint กันนะครับ โอเคครับ ก่อนแรกนะครับ เอา spawn point ออกไปให้หมดนะครับ เอาเหลือแค่หนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์ใน workspace นะครับ ใน Explorer นะ view แล้วก็กด Explorer ก็เพิ่ม ก็เขียนชื่อว่า checkpoint นะครับ เขียนชื่อโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ เป็นแบบนี้นะเติม s แล้วก็เอา spawn location นะครับ ไปไว้ใน checkpoint เนาะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ spawn location นะ เป็น spawn stage 1 นะครับ ก็คือด่านที่ 1 แล้วก็กด ก๊อปมาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ด่านที่ 2 ของเราเนะไปใส่ทุกด่านเลยที่มันมี checkpoint นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น stage 2 นะครับ แบบนี้นะ ผมลืมไปเลยนะครับ มันต้องมีจุดชนะด้วยใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ portal 2 เนาะ นั่นนะ ผมมาที่ portal 2 ใช่ไหม ผมโคลนอีก map หนึ่งนะครับ เป็น map ชนะเนาะ ก็ winner นะครับ ตั้งชื่อ map ว่า winner ผมว่าเอามาก่อนนะครับ แล้วก็ สร้าง ที่ชนะเลยนะครับ ผม แล้วจากนั้นนะครับ แล้วก็ ที่ portal เนาะที่ teleport part ก็เพิ่ม part มา1 part นะครับ ก็เป็นตำแหน่งนะว่าเป็นที่ชนะเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็ มาที่ property นะครับ แล้วก็หา position นะ หาตำแหน่ง ก็ตำแหน่งมานะครับ แล้วก็มาวางในสคริปต์เนาะ ตำแหน่งของที่ชนะนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็อาจจะลืมพูดนะครับ ในส่วน นี้นะครับ ว่า เพิ่ม portal ไปอีกอันหนึ่งด้วย มาที่ map 2 เนาะ แต่ portal อันนี้นะครับ ก็คือ ลบสคริปต์ teleport part สคริปต์ของ teleport part ออกไปนะครับ ก็มาถึงนี้ครับ เอาเลย อันนี้เป็น portal start แล้วกันนะครับ ก็คือ portal ที่เราถูก teleport มานะครับ มันจะเหมือนว่าเราถูก teleport จาก portal นี้มานะครับ นี่ก็เป็น portal end นะครับ แล้วก็ เอา portal end ออกมานะครับ แล้วก็ มานี่นะครับ นี่ portal winner แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อเป็น portal winner โอเค จากนั้นก็คุณก็เอามาตรงนี้นะครับ เป็นแบบว่าจุดจบของเกมนะครับ มานี้ นะครับ ก็เอามารวมกันเนาะ กรุ๊ปนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า winner map แล้วผมก็ลืมพูดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ตรง speed giver นะครับ control ออกมาอีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า speed อะไรดีนะ speed back แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร จากนั้นคุณก็ตั้งให้ walk speed ของผู้เล่นเนี่ยกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็คือ 16 แล้วก็ jump power นะครับ เป็นให้เป็น 50 แล้วก็คือของปกติของมันนะครับ คุณก็เอามาใส่ในตอนจบนะครับ ให้มันพอดี ก็คือตอนจบมันจะทำให้ slow ผู้เล่นลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ speed back ใน map 2ด้วย นี่ อันนี้ โอเคครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม stage นะครับ ก็คืออยู่จากไหนนะครับ ก็มาที่ธีมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นธีมของ stage เนาะ ก็เพิ่มธีมนะครับ เพิ่มมาธีม กดบวกแล้วก็เพิ่มธีมมานะครับ ตั้งชื่อว่า stage 1 นะครับ เลข1ก็อยู่ข้างๆ stage เนาะ ก็ stage เปลี่ยนเป็นชื่อเป็น stage 2 นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีโฟลเดอร์ธีมตรงนี้นะครับ ไปที่ Service เนาะ จากนั้นคุณก็หาอยู่ในเนี้ยคือ insert service คุณก็จะเจอคำว่า theme อยู่ในเนี้ย คุณก็กดออกมาเจอโฟลเดอร์ธีมอยู่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ stage สุดท้ายนะครับก็คือ winner นะครับ ก็คือที่ชนะนะครับ แล้วก็ตรง stage 2กับ winner นะครับ ไอ้คำว่า auto assignable นะครับ ปิดนะครับ ก็คือไอ้เปิดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็คือถ้า player เกิดครับ มันก็จะเข้าทีม stage 1อัตโนมัตินะครับ ส่วนถ้ามันคือถ้าเกิดมา player มันจะสุ่มทีมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าติ๊ก auto assignable ตัวนี้นะครับ player ก็จะเข้า stage 1นะครับ ก็เปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนสี stage 1จะเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ก็เปลี่ยนสี stage 2นะครับ สีไม่ต้องคือสีอาจจะซ้ำกันก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาไม่ให้ซ้ำกันเพื่อเป็นง่ายๆครับ สีแดงครับ ส่วนชนะก็เป็นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับ ผมลืม add spawn location ของ winner ไปนะครับ ก็เดี๋ยว add เลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็น winners เนาะตรงนี้ โอเคครับ จากนั้นคุณก็มาที่ทุก stage นะครับ คุณก็กด Control นะครับ แล้วก็เลือกทุก stage นะครับ ไปที่ทีมนะครับ ตรงนี้ตรง property เนาะ ก็แม่ตรง neutral นะครับ ปิด neutral เนาะ ส่วนไอ้ stage อื่นๆ นอกจาก stage 1นะครับ กด allow team change นะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนทีมได้นะครับส่วน stage 1มันก็จะเป็นทีมที่เราเซตมาให้ตอนเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ พอเราทำ team color อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ไปที่ checkpoint นะ แล้วก็มาที่ทีมนะครับ มาที่ team color นะ ก็ปรับสีนะครับ เป็นตาม stage เลยนะครับสมมติว่าทีมนะครับเป็น stage 1เป็นสีส้มนะครับ ก็ปรับไอ้ team color ตรง checkpoint stage 1เนี่ยให้เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ ตรง stage 2เนี่ยเป็นสีแดงๆอ่อนๆนะครับ ก็ต้องไม่ใช่สีตรงนี้นะ สีของทีมนะครับ ไม่ใช่สีของ spawn point นะ ก็ต้องปรับสีให้เป็นสีแดงอ่อนเหมือนกับทีมที่เราตั้งไว้นะ ส่วน winner เป็นสีเขียว ก็ต้องปรับตรง team color นะครับ เป็นสีเขียวเหมือนกัน เขียวไหนวะสีเขียวไหนจำไม่ได้แล้วครับ โอเค เป็นต้องชื่อเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ดูนะฮะ คุณก็จะเห็นว่าคุณนะครับ คุณเข้ามาที่ stage 1นะครับ แล้วก็โดดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ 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 ก็ ครับ อ่ะ พออยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็จะหยุดนะครับ ก็จะเดินแบบปกติ แล้วก็จำปกติ enter ปุ๊บ อ่ะ เฮ้ย ทำไมมาชนะวะ ผมว่าผมเปลี่ยนสคริปต์ผิดอันนะฮะ ผมเปลี่ยนสคริปต์ผิดอันแน่ ว่าผมต้องทำ position ใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปแก้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูใหม่นะ โอเค กระโดดไป หยุด เฮ้ย <laughs> ไม่หยุด แสดงว่าผมไม่ได้แตะโดนอันนั้นนะครับ teleport มาตรงนี้แล้ว มันยังไม่ speed พอ ไม่เป็นไร นี่ผมทำเพื่อ test เฉยๆ ไม่ได้ทำจริง โดน part หยุด ที่ stage อ่ะ มันก็จะเป็น stage ตามนี้นะครับ ก็คือทำงานเนาะ หรือถ้าคุณไม่มั่นใจว่ามันทำงานจริงๆ คุณก็เพิ่มสคริปต์มาใน Server Script Service นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Team Script นะครับ โอเค ก็ ให้ตอน Player เข้ามานะครับ ก็ game.player.player added colon connect function player ครับ แล้วก็ player dot team เท่ากับ game dot team dot stage 1 ก็คือถ้า player เข้าเกมมาเนี่ยครับ player ก็จะถูกเซตให้เป็นทีมของ stage 1 อัตโนมัติเลย คุณไม่มั่นใจอะว่ามันทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละครับ ก็ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นวิธี อันน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เป็นวิธีการสร้างแอนิเมชันการวิ่งแล้วก็การกระโดดของ Speedrun นะครับ ก็เอาไว้พบกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ